ไปครับ น่าจะรอดมั้ง ปึ๊บ เสร็จเลยโอ้โหนี่ไง Vortex จ้า <laughs> ไปไปเลยไปโดนล็อกด้วยเสร็จดิ เปิบไปครับผม อุ้ยอุ้ยหายตัวเสร็จ double kill ไปอุ้ยตัวอะไรวะ ไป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 ครับผมลองดูกันดิ เรียบร้อยเลย kill เลยเฮ้ยกะลืมลืมเอาเสา สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเพื่อนไปดู Scorpion Ultimate Vortex กันหูยนี่เลยนี่เลยสำหรับ Ultimate Vortex ครับผมใช้กับ Scorpion เพราะว่า Ultimate Vortex Damage มันมหาศาลมาก ซึ่ง Level สิบสอง Mark สองเนี่ย Damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ครับผมซึ่งถ้าเกิดเราใช้ สอง อัน Damage ยิงทีหนึ่งเกือบ สามแสน เฮ้ย มันจะต้องโหดร้ายมาก ๆ เลยครับผม ยิงที่ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร reload หก วินาที และติดกังอิวมาอันหนึงเพราะว่ามันเป็นปืนเล็กไง สำหรับความเชี่ยวชาญครับผมก็จะเป็น Attack ครับ อันนี้ก็จะเจาะความต้านทานได้ ยิงแรงขึ้นและเจาะโล่ด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะเจาะโล่ตอนที่เราว้าไปครับผมไม่งั้น Vortex ก็จะติดโล่ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันยิงพร้อมกันไง ยิงครั้งหนึ่งปึ้งติดโล่ไปก็จบเลย เราเลยต้องเจาะโล่ครับผม สำหรับโดรนที่จะใช้ครับผมก็จะเป็นโดรนไวเอาครับ เวลาเข้าไปหาศัตรูปุ๊บก็จะโดน อี เอ็ม พี เขาก็ใช้ skill ไม่ได้ โอ้โห perfect เนี่ย อันเนี้ยคือแผนที่วางเอาไว้ แต่ว่าพอลงสนามจริงจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า ก็ต้องลองไปเล่นกันครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่า Scorpion ที่ใช้ Ultimate Vortex เนี่ย มันจะเล่นเป็นยังไงบ้าง One Hit One Kill หรือเปล่า ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย นะเราจะต้องไปหาไอ้ตัวนี้เว้ย อีลาเวนเจอร์ตัวเนี้ย เออ มันใช้ปืนแรงเหลือเกิน โอเคครับ ไปหาลาวานาเลยเอ้ยไปหาแรปเตอร์ดีกว่า ขอทีเดียวครับ เสร็จเลย โอ้โห เนี่ย แล้วคือเราโดนอีตัวข้างหลังเราอะฟับเดียว <laughs> โหดร้ายว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคครับ ไปไปไปสิ เฮ้ยแมงป่องทำไมตัวดำอะ ทำไมแมงป่องเราตัวดำปี๋เลยวะ โอเคนี่ครับ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไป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 ครับผมลองดูกันดิ เรียบร้อยเลยคิวเลย เฮ้ยกะลืม ลืมเอาเสา โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอ เพิ่มความแข็งแกร่งนิดนึงอ่ะลืมไปยังว้าไม่ได้โถเอ้ยเฮ้ยนี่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  ระยะสามร้อยห้าสิบแล้วไอ้โจ๊กเหรอ โจ๊กเหรอ โจ๊กว่ะโจ๊กว่ะไปครับ โบะเสร็จ กิ๊กกิ๊ก <laughs> คือเราต้องชิงจังหวะแบบนี้ใช่ไหม โอเค โอเค ตัวนี้ครับ อยู่ข้างในด้วย ไปครับ เอ้าหายตัวอีก อ้าวอ้าวอ้าวสวยเลย เฮ้ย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 คันดาเหรอคันดาเหรอ ไปลองดูดิ โอ้ ปาบ ไม่เข้าเลยจ้ะ ไม่เข้าเลยจ้ะ เดี๋ยวคอนดอเองจะโดนนะ สามสองหนึ่งครับ ไปครับ ลองดู เฮ้ย มีตาทิพย์นี่หว่า กลับก่อนหูแค่ชึบชึบสองทีอะทั้งหมดแล้วว่าเฮ้ยดักครับ เสร็จเลยเสร็จเลยล่วงเลย คือขอแค่ one hit one kill อะนะก็หวังว่าจะได้นะ โอเคครับผมไปกันลองดูดิอ้าวหายตัวอีกโอ้โห ไปดีกว่าครับกลับแล้วคือเราไม่สามารถอยู่ยื้อได้นานเลยเว้ย โจ๊กครับ โอ้โดนมาโดนนิดนึง ก็ยังดีว่าอุ้ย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  ดักเหรอดักเหรอ สองหนึ่งครับดักครับมาถอยหลังรอเลยครับ เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ ไม่ตายจริงเหรอวะ โดนนะนั่นไงโจ๊กเหรอ ปึ๊บเสร็จป่ะเรียบร้อย assist ครับอุ้ยอุ้ยล่างไอ้โจ๊กมันล่างไอ้โจ๊กมันโอ้ยเสร็จไอ้นี่นี่ครับโยนไหมครับ ปั๊บไม่ได้อีก นี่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 ครับปืนเราก็แรงวะมา เสร็จโอ้ยโจ๊กงงดิโจ๊กงงดิโจ๊กเอาเสาก่อนเอาเสาก่อน เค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  มาครับมาครับมาครับเฮ้ยว้ามาเปล่าว้ามาเปล่าตัวอะไรว้ามาเปล่าเฮ้ย raptor ว่ะ เฮ้ยโจ๊กเหรอ โอเคครับผม เดี๋ยวนะเราจะหาตัวไหนที่มันอยู่ในเฮ้ยนี่ใกล้เกินใกล้เกินว่ะโอเคครับตัวนี้ไปเราหาอันนี้กัน โอ้ยกลับก่อนเลย วาบมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเอา เอาดิเอาดิปะโถย ครับลองดู ว่าจะเป็นใครเนี่ยไปครับ น่าจะรอดมั้ง ปึ๊บ เสร็จเลยโอ้โหนี่ไง Vortex จ้า <laughs> ไปครับ กลับกลับกลับอ่ากลับประจำการเฮ้ย raptor ครับไป ไปกินนะครับปึ๊บเสร็จโอ้ ว้าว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 แพ้มาแพ้มาว่ะ เออเราจะต้องไปตัวนี้นี่นี่ตัวข้างหลังดีกว่าเออตัวข้างหลังดีกว่า อ่าเฮ้ยเจาะโล่ครับมีมีโล่นะ ปึ๊บนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวก่อน เป็น raptor ครับ โบ๊ะวายวาย เฮ้ยมันดูคึกจังวะ เออ ทำไมมันคึกจริงๆนั่นไงนั่นไง โอ้ยโอ้ย ว้าว เรียบร้อยไปครับ เฮ้ย โอเคลองดูดิเจาะโล่อีกทีมา อือหือ เฮ้ยไม่ไหว <laughs> เร็วนี่ไงโดนโดน assist ไปดิอุ้ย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 โจ๊กโจ๊กโจ๊ก โจ๊กโดนโดนเฮ้ยเฮ้ย จะรอดไหมวะ โอเคครับ เราต้องไปตอนโจ๊กมันเผลอๆอ่ะเออ มาลองดูอาจจะเผลอตอนนี้ก็ได้นี่ไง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  ปึ๊บ เฮ้ยมันหายตัวโอ้โหชีวิต แน่ฮันแน่คือเราไม่ได้ไปไหนเลยไปไหนไม่ได้โดนกดอยู่บ้านหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว last stand แล้วครับตัวนี้นะ อุ้ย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 อะไรวะ โจ๊กเหรอ ว้าว โอ้โห ไปกันจ้าแล้วเราจะเข้าถึงไหมเนี่ย เฮ้ยสกายรอสครับ ว้าวว้าวโอเคเราแอบดูก่อนเราแอบก่อนเราแอบก่อนตัวอะไรวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงถึงยังถึงยังอีกนิดเดียวแหมอีกไม่กี่เมตรอีกไม่กี่เมตร โอเคครับ ไปแล้วครับไปเลยโอเคเราลองดูกันว่าตัวอะไรวะเนี่ย ปึ๊บอ้าว โหชีวิตไอ้เฉินโล <laughs> เฮ้ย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  มาเจาะโล่เลยครับ เอาดิเอาดีเอาดีว้าวว้าวแอบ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 อือหืออยู่ไอ้เนี่ย raptor ไม่ยิงเข้าไปอ่ะเออ <laughs> มายิงเราทั้งนั้น บ้า โอเค มา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องแอบเข้าไปประชิดครับ เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป้าอ่ะ ตัวนี้ครับไปไปเลยไปโดนล็อกด้วยเสร็จดิ เปิดไปครับผม อุ้ยอุ้ยหายตัวเสร็จ double kill ไปอุ้ยว้าว ว้าวนั่นไงนั่นไงหาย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 ไปไหนวะหายไปไหนวะ น่ากลัวไอ้ตัวนี้ครับ โอ้โหโจ๊กโจ๊กโจ๊ก โอเคนะสองหนึ่งครับ ไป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 หายตัวหายตัวหายตัวครับไป เจาะโล่เลยครับ เสร็จ นี่ไงนี่ไง one hit one kill <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ อ่ะเชอะมันแค้นมันแค้น <laughs> เฮ้ยมันแค้นมันแค้นมันแค้น ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กนั่นไง โอ้ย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  raptor ครับ โหไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ยเร็วครับไปแล้วครับนั่นไงมันโดดว่ะ raptor โดดว่ะ ตัวนี้ก็ได้ โหเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอ่ะโดนโดน อี เอ็ม พี อีกโดน อี เอ็ม พี อีกกลับก่อนกลับก่อนโอเคโอเคโอเคเฮ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊ก ไอ้โจ๊กป่ะไอ้โจ๊กป่ะเออโดนมั่งเลย regulator เลยกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย ทำไมมันไม่ค่อยเหมือนแผนที่เราวางเอาไว้เลย คือเรา warp ไปเขา อี เอ็ม พี แล้วเจาะโล่ด้วย แต่ว่าเอ๊ะเขา phase shift ได้ เออเออเฮ้ยนี่คือไอ้เจ้าโดรนไวเอาตัวเนี้ยมันก็เฮ้ย reload สี่วินาทีเอง แต่ว่าเวลาเอฟเฟกต์ครับผมสามวินาทีใช่ไหมแต่ระยะตั้งร้อยเมตร คือเข้าไปอ่ะมันยังไงมันต้อง อี เอ็ม พี แต่ว่าทำไมเขาหลบได้ เอ๊ะหรือว่าเราจะหรือว่าเขามีภูมิคุ้มกัน อี เอ็ม พี อยู่ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเลยคือเอาจริงนะพอมัน warp ไปอ่ะแล้วตอนนี้มัน lag จริงๆเอา warp ไปปุ๊บเขาขยับตัวหนีซ้ายขวาหรือไปอยู่ข้างหลังเราแทนอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นโคตรยาก แล้วคือแบบถ้าเกิดมีโล่เหลืองเจาะโล่ไม่ได้จังหวะเจาะโล่ cooldown skill เจาะโล่อยู่อย่างเงี้ย warp ไปเขามีโล่ลงมาโอ้โหมันก็ยิงไม่เข้าป่ะแล้วประเด็นคือเราอ่ะจะต้องกดไอ้ ไอ้ปืนเล็กก่อนกังอิวเนี่ย เพื่อที่จะเคลียร์โล่ก่อนแต่ว่ามันกดยากไงเราก็พอเราเผลอกดยิงปุ๊บ Vortex ยิงตุ้มไปพร้อมกันหมดเลยทั้งสามอัน <gasps> โอ้โหจบข่าว warp กลับครับผม damage เป็นศูนย์ติดโล่ล้วนๆเลย แต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่เล่นยากและไม่สมควรเล่น <laughs> อ่าแต่ถ้าเกิดศัตรูเผลอๆอยู่ไม่มีโล่อย่างเงี้ยเฮ้ยทำได้โอเคเลย one hit one kill ครับผมแต่ส่วนมากมันจะไม่ kill สิศัตรูที่อยู่ข้างหลังเราอย่างเงี้ยมันก็จะสอยเราแล้วตอนนี้มีแต่ปืนแปดร้อยเว้ย Regulator ระวังตัวหน่อยถ้าเกิดไม่ระวังตัวโดนแปดร้อยส่องเลยโอ้โห แม้ว่าจะหายตัวใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดมีนักบินใหม่มาในอัปเดตหน้าครับผมเจ้าแอสกากาดคนเนี้ย มันจะทำให้เจ้าไอ้ Scorpion เนี่ยมีโล่ตั้งแสนห้าเฮ้ยเออน่าลองน่าลองครับผมก็ต้องรอดูในอัปเดตต่อไปครับผมว่าถ้าเกิดเราได้นักบินมาแล้วเราจะทำให้เจ้า Scorpion ตัวนี้อยู่รอดได้นานขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้มันหายตัวเว้ยแต่ว่ามันหายตัวตอนอยู่บ้านสองวิ พอ warp ไปหายตัวแค่วิเดียวมันจะไปทำอะไรได้วะเออแทนที่เออค่อย warp ไปแล้วค่อยหายตัวอะไรอย่างงี้ เออแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Scorpion อยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมและ Scorpion ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย